วันนี้เราทั้งหลายทั้งปวงได้มาทำประโยชน์ในวันพระแท้ที่จริงแล้วก็เป็นวันแห่งการระลึกถึงสัจธรรมให้เราปลงสลดสังเวชในโลกใบนี้ไม่มีอะไรเป็นของใครและไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเป็นละครที่มนุษย์ทุกคนจะต้องแสดงบทบาทหลายคนก็เอาเป็นเอาตายทำเป็นบาปทำเป็นเรื่องของความชั่วความเห็นแก่ตัว ทำในสิ่งที่เสียหายคิดว่าจะช่วยเหลือเยียวยาในสิ่งที่ตัวเองได้มาทำมาในที่สุดก็กลับกลายเป็นไฟเผาในอกในใจเผาทั้งตระกูลเผาทั้งครอบครัวรวมทั้งถึงเผาชีวิตของตนเองทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าตายไปแล้วก็จะมีแต่ความลำบากดังนั้นมนุษย์ก็จึงจะต้องมีสติว่าเมื่อเรามาเกิดแล้วตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนให้เราระลึกให้ปลงสลดสังเวชโลกนี้เป็นโอกาสสำหรับคนดีที่อยากจะพ้นทุกข์ก็จะต้องบำเพ็ญเพียรจะต้องเป็นความอดกลั้นอดทนจะต้องเป็นผู้ที่สามารถที่จะฝืนกับธรรมชาติเพราะธรรมชาติของบรรดาสิ่งต่างๆก็จะไหลลงสู่ที่ต่ำเหมือนธรรมชาติของจิตมนุษย์หากไม่มีใครตักไม่มีใครเตือนไม่มีใครสอนไม่มีใครอบรมไม่มีใครชี้นำก็จะกล้าทำผิดทำบาปก็ชอบใจในสิ่งที่ผิดที่บาปเพราะจะคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความผาสุกเป็นที่พึ่งของตนเองได้นั่นก็แปลว่าเราทั้งหลายทั้งปวงจะต้องระมัดระวังในจิตใจของเราจะต้องเข้าหาในสิ่งอันเป็นประเสริฐจะต้องระลึกไว้เสมอว่าโอกาสแห่งการพัฒนาตนเองนั้นมีไม่มากแล้วการได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องยากเป็นเรื่องลำบากเป็นเรื่องที่ พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าเป็นผู้มีบุญเท่านั้นถึงจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์มีโอกาสสร้างบุญและกุศลและสร้างบาปหากว่าเรานั้นปรารถนาจะสร้างบุญสร้างกุศลเราก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาในการเรียนรู้ในการที่จะบำเพ็ญเพียรเหมือนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ที่ไหนก็ไม่ได้ต้องมาตรัสรู้บนโลกใบนี้โลกใบนี้ก็เป็นเวทีให้เราได้คิดว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำสิ่งไหนควรวางสิ่งไหนควรปล่อยสิ่งไหนควรจะยึดไว้สิ่งไหนควรจะทำให้เกิดเร็วเกิดช้านั่นสิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่วก็นั่นจะเป็นเส้นทางของการตัดสินใจเราทั้งหลายหากเป็นผู้ที่จะต้องตัดสินใจหากเป็นบุคคลที่ไม่เคยมีบุญมีกุศลไม่เคยประพฤติปฏิบัติไม่เคยบำเพ็ญเพียรโดยรวมแล้วสิ่งที่มากระทบจะทำให้มนุษย์ที่ไม่ได้มีพลังจิตจะตัดสินใจในทางที่ผิดจะตัดสินใจให้เกิดความเสียหายไปในเรื่องของการผิดศีลผิดธรรมทำร้ายทำลายตนเองทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของมนุษย์จะมีแต่เรื่องที่จะต้องตัดสินใจเช่นจะพูดคำว่าอะไรดีหากมีเรื่องที่ไม่พอใจก็จะว่ากล่าวจะใช้คำพูดที่หยาบคายจะพูดใช้คำพูดที่ให้เกิดความสะใจให้เสียหาย นั่นก็แปลว่าตัดสินใจพูดผิดผลที่ตามมาก็จะกลายเป็นเวรเป็นกรรมจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดการอาฆาตพยาบาทตัดสินใจถูกก็อโหสิกรรมอวยพรแล้วก็ขอยกโทษให้ไม่ต้องไปพูดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์จะพูดก็สิ่งพูดในสิ่งที่ดีงามนี่ก็แปลว่ามนุษย์นั้นจะต้องตัดสินใจในทุกจังหวะที่เจอและทุกจังหวะที่ได้กระทบอารมณ์ต่างๆแม้ความคิดก็ตามก็จะต้องเป็นเรื่องที่พยายามที่จะต้องตัดสินใจว่าถ้าคิดแบบนี้แล้วเป็นเรื่องเสียหายเป็นเรื่องตกต่ำเป็นเรื่องจะต้องอยู่ใน อารมณ์ของกิเลสจะต้องอยู่เป็นทาสแห่งอกุศล เราจะเดือดร้อนเราจะลำบากเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดในเรื่องที่มันตกต่ำเสียหายผิดศีลผิดธรรมมัวเมาสนุกสนานเพลิดเพลินคิดในเรื่องที่เป็นสุกุศลนึกในเรื่องที่เป็นประโยชน์นึกเรื่องของการบำเพ็ญเพียรเรื่องของความเมตตาความกรุณามุทิตาอุเบกขาคิดถึงเรื่องของความสงบคิดถึงเรื่องของการสัจธรรมกำจัดกิเลสและคิดในเรื่องที่ทำคุณงามความดีให้กับประโยชน์กับเพื่อนดาเพื่อนมนุษย์และ <coughs> ประเทศชาตินี่ก็จะกลายเป็นบุคคลที่สามารถตัดสินใจได้ดีงามโดย